พี่น้องฮอด บ้านแล้วข่อยก็กินยำขนมจีน ขนมจีนเท่าที่มีเพราะมื้ออื่นกลับสต็อกโฮมแล้วข่อยหิวคัก ข่อยสิตายนำมัน อาหารฝรั่งข่อยกินเมื่อคืนอีแม่นข่อยปุ่นข่อยแม่นข่อยตาย อาหารสาธุเพิ่นปู่กับย่าก็อยากให้กินแต่ของดีๆเฮาเลยกินบ่ได้ท้อง กินได้อยู่ค่ะพอกินแล้วบัดนี้ มันเกิดการตีขึ้นแหม นอนอยู่กับฝันเห็นแต่ขนมเส้นกับตำบักกัวโอ๊ย อืม ถ่ายใกล้หลายเห็นหน้าเจ้าของย่านตกใจปัน ปอบกินเขา กินอุบาทซาบซัวเก่า เสียบ อืม อืม เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดหิวแหม ถั่วเอานิดหน่อย หนักถั่วอย่างมันไม่ใช่เวลาแนะนำถั่ววันนี้เวลากิน ยายนี่เอ้ย ข่อยมาเที่ยว ผู้ลางคนบ่รู้จักว่าข่อยมาเที่ยว แต่ข่อยมาเที่ยวแน่เนาะ ข่อยมาฮอลิเดย์กับครอบครัวข่อยก็สิข่อยกินแต่ตำบักกอล่ะ อืม
ที่
อืม รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวป้าป้ามา
Mama,
อืม
kakak cincin อันนี้
อืม เอาลูกกินได้ อืม รอแป๊บนึง หนูจะกินเหรอ ไม่กิน อืม
เป็นไม่ไก่
อืม ดูป๊าป๊าซื้อพิซซ่ามาจัง อืม อยู่กับยา แล้วมาม่า five minutes five minutes เปิดประตูให้ป๊าป๊า ป๊าซื้อพิซซ่ามาแล้ว คือจะข่อยบอกละกะมาใหม่ๆข่อยไปอยู่สวีเดนใหม่ๆอยู่เมืองไทยข่อยก็บ่กินใส่มือแซ่บคักปานนี้ บัดทีนี้มันพอมาอยู่เมืองนอกมันบ่อยากกินใส่ช้อนมันอยากกินแบบบ้านนอกเขามันเลยกลายเป็นกินใส่มือเลยติด โหยหา โหยหาความ เป็นบ้านนอก เอาลูก นี่ มันเลยติดจ้ะติด เลยติดกินจับจังซี่กะเข้าปากบ่ได้คือกัน ยังมันกิน เนี่ยเนี่ย เอาลูกเดี๋ยว ให้แม่กินนะกวน
Jag tycker det luktar bajs.
ย่ามามาไฟมินุ ที่มินุที่มินุ
Nej, jag ska. Nej, vi ska äta mat.
Men mamma äter min mat.
Ja, men vi ska också äta mat.
Och min mat. Och min mat. Och min mat.
หืม
Och min mat.
ป๊าป๊าไปซื้ออยู่ลูก
Och min mat.
Den kommer, pappa jag handlar.
อืม
Nej, inte honom.
ไปช่วยป๊าป๊าหิวหิวสิมาแล้วน่ะ อืม เนื้อกระทิงอยู่ไหนเนื้อกระทิงอ่ะ หืม
Va?
เนื้อกระทิงอยู่ไหนคะ เอาเนื้อกระทิงแม่หมามากินหน่อยไป
Va?
เนื้อกระทิงคอนคอน
Här.
นั้นแตง
För jag, jag vill
ที่ป๊าป๊าหั่นไว้อ่ะ
ha. Va? Mamma kan hjälpa mig vill
ซื้อเนื้อกระทิงมากิน
igen.
กิโลละสี่ร้อยคน
Mamma vill igen.
อืม
Jag vill igen. Mamma, jag vill igen.
เนื้อกระทิงไหมจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ทุกคนไปเดินสกูตเตอร์ล่ะหมองโรงเรียนน่ะมันมีเนื้อกระทิงขายแถวๆบ้าน หมู่บ้านเนี่ย ก็คือใส่กรอกแหนมอย่างบ้านเขาล่ะจังหวัดนั่นจังหวัดนี่แหละแต่อยู่นี่มันเป็นเนื้อกระทิง
ขี้
โอ้จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะโอ้ย นี่ยินลูกเขาบอกว่าพี่น้องโอเคโอเคโอเคค่ะ ไป โอเคพระยาค่ะเสด็จลูก
Mamma.
สิล่ะมีลูกมีเต่า บ้านบ้านเขา โอ้เสียบครับ ไป ไปกันจ้ะ ลูก ต้องอยู่นะ ไปลูกไป ยังไม่กินตัว ไปลูก จัดการลูกกันไปลูกไป อืมอืม